สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปชมรถสวยๆนะคะ เดี๋ยวนะคะอยู่ถนนเลียบวารีนะคะ คูขวาหนองจอกนะคะ ระหว่างซอย 30 และซอย 32 นะคะ ลูกค้าร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันเวลา 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้า ก่อนที่จะไปชมรถสวยๆนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับทางล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะคะ ลูกค้า คันนี้จะบอกว่าออปชันเขาเยอะมากๆ ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าวันนี้ออยจะพามาพูดแบบโดยรวมแล้วกันนะคะ กระจังหน้านะคะจะมาพร้อมกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะคะ ลูกค้าตัดด้วยกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะได้เป็น โคมไฟนะคะ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ นี่เลย คิ้วเป็นโครเมียมคันนี้นะคะจะบอกว่าได้มีที่ฉีดน้ำนะคะ ตรงกระจกเนาะให้ด้วยนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ทั้ง 6 จุดนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะออยจะบอกไว้ก่อนว่าคันนี้พิเศษตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเรดาร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ Mitsubishi ของเรานะคะ เป็นคันนี้เป็นสัญลักษณ์ Mitsubishi นะคะ Pajero Sport นะคะคันนี้จะเป็นเรดาร์หน้ารถนะคะ ซึ่งมันจะตรงกับกล้องนะคะที่อยู่หน้ารถของเรานะคะ จะช่วยในการประคองนะคะ ไม่ให้รถแบบตกเลนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้เนาะจะบอกไว้ก่อนนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ จากโรงงานเลยคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้าพร้อมยางนะคะ265/60 นะคะ R18 นะคะ ได้ไปใช้กันแบบยาวๆเลยนะคะ ดอกยางนี่ยังไม่ได้แบบว่ามีการเสื่อมสภาพนะคะ ลูกค้าดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ เราได้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดสลับดำนะคะ มาพร้อมไฟเป็น LED นะคะ ในตัวเลยนะคะ จะบอกว่าที่สำคัญเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นเขาเรียกว่าจุดมุมอับระหว่างรถนะคะ ลูกค้าเพื่อแบบเวลาเราเข้าซอกเข้าซอยอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าในส่วนของตัวจับนะคะ ก็จะได้เป็นระบบแบบสัมผัสนะคะ กดไปทีเดียวนะคะ ก็สามารถล็อกได้หรือว่าเปิดล็อกกดล็อกได้นะคะ ลูกค้าในส่วนของทางขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น scuff plate นะมาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้า scuff plate ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้าคือใหม่มากๆเลย ในส่วนของประตูนะคะคันนี้จะได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ลูกค้ามาพร้อมพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าพร้อมกับ foot control นะคะ ให้ในตัวเลยคันนี้จะได้เป็นระบบพวงมาลัยแปรผันให้แล้วนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้คือสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะจะบอกว่าเขา ได้เครื่องฟอกอากาศในตัวมาให้ด้วยเป็นระบบของนาโนอินะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นจอนะคะ จอเดิมๆเลยนะคะ ติดรถมาแบบนี้เลย คือจะบอกว่ากล้องนะคะของเรา 360 องศาเลย คันนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าปุ่มสวิตช์นะคะ เวลาลูกค้าสำหรับลูกค้าแบบว่าอยากได้เร่งความเร็วนะคะ เราก็กดตุ่มนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือสามารถประหยัดน้ำมันก็กดตุ่มนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆเลย ซึ่งใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าลองดูได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะที่เก็บความร้อนนะคะ ลูกค้าซึ่ง ตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนภายในเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนรอบข้างกันบ้างเลยส่วนของประตูนะคะ ตรงนี้เราก็จะมี โครเมียมมาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าในส่วนของตรงนี้กันสาดนะคะ เราก็มีมาให้นะคะ เป็นของเดิมเลยนะคะ ของติดรถมาเลยนะคะ กระจกนะคะ เราติดให้ใหม่นะคะ ฟิล์มเนาะ ในส่วนของประตูด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนนั่งกันบ้าง จะบอกว่าฝั่งคนนั่งนะคะ จะบอกว่านั่งได้แบบว่า7 คนเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่ามาดูส่วนด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ ไฟของเขานะคะ ออกแบบมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ Pajero Sport ที่สำคัญนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ก็มีระบบเซ็นเซอร์มาให้แล้วด้วยเช่นกันนะคะ ถึง 6 จุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ มองหลังเนาะสัญลักษณ์เขาเป็น 4WD นะคะ จะบอกว่าคันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ลูกค้าสปอยเลอร์ของเราก็จะเป็นสีดำนะคะ จะบอกไว้ว่าคันนี้นะคะ หลังคาจะได้เป็นสีดำนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยมาพร้อมกับนี่เป็นโครเมียมนะคะ มาให้เราด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Pajero Sport มีมาให้แล้วด้วยเป็น Elite นะคะ Edition ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประตูด้านหลังกันบ้าง เป็นไฟฟ้านะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะปูพรมมาให้เลยแบบเรียบร้อยมาก คือสวยมากๆเลยคันนี้ได้ไปลูกค้าอย่างที่บอกไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้า ในส่วนของนี่เนาะเขาเรียกว่า ที่เก็บอุปกรณ์ให้นะคะ ลูกค้านี่มีแม่แรงนะคะ อุปกรณ์แม่แรงอะไรครบให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้เอาออกเลยนะคะ มาแบบไหนแบบนั้นเลยนะคะคันนี้ของเบาะนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้นะคะ สามารถพับเก็บได้วางของได้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจะบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันอย่างที่บอกเลย ไม่ต้องแบบว่ามานั่งแงะนั่งงัดนะคะ ลูกค้าเป็นเขาจะปิดเองเปิดเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้แรงเปิดหรือปิดเลยดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะบอกว่าใหม่มากๆห้องเครื่องเขาเนาะ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะจะบอกว่าห้องเครื่องเขาใหม่มากๆเรานะคะเปลี่ยนแบตให้ใหม่เลยนะคะลูกค้าคันนี้จะบอกว่าไม่มีรอยแกะหรือแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการขันไขนี่นะคะจะบอกว่าสวยมากๆเลยภายในห้องเครื่องของเรานะคะไม่มีการขันไขหรือแกะฝากระโปรงไปทำสีแต่อย่างใดนะคะลูกค้ามาดูราคาค่าตัวน้องกันก่อนดีกว่าคันนี้นะคะออยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากจะได้รถคันนี้เป็นเจ้าของนะคะแนะนำนะคะโทรหาออยได้ออยอาจจะบอกออปชั่นน้องไม่หมดนะคะซึ่งออปชั่นน้องเยอะมากๆจริงๆนะคะคันนี้เนาะคันนี้นะคะค่าตัวน้องอยู่ที่ราคา 969,000 บาทนะคะหรือผ่อนเบาๆที่ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอย่าลืมนะคะโทรหาออยได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ